กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพนะครับผมณรงค์ฤทธิ์ วรรณโส คณะกรรมาธิการวิสามัญจากกระทรวงแรงงานนะครับก็ขอเรียนชี้แจงในมาตรานี้ว่า มาตรานี้นะครับเป็นสิทธิใหม่ที่เพิ่มขึ้นในชั้นกรรมาธิการวิสามัญของสสนะครับในร่างเดิม ไม่ปรากฏนะครับแล้วก็เราก็อภิปรายกันถึงจำนวนตัวเลขนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีความคิดเห็นหลากหลายทีนี้ก็มีข้อสรุปว่าจำนวน15วันเนี่ยเป็นจำนวนวันที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยใช้บังคับกับนายจ้างที่มีลูกจ้าง1คนขึ้นไป ไปจนถึงลูกจ้างหลายพันคนนะครับฉะนั้นจำนวนวัน15วันเนี่ยจึงมีความเหมาะสมเป็นมาตรฐานขั้นต่ำในกฎหมาย นี้ถ้ามาตรฐานขั้นสูงเนี่ยครับ ตัวลูกจ้างเองถ้ามีความจำเป็นต้องลาเพราะเหตุดังกล่าวนะครับก็สามารถ พูดคุยนะครับตกลงกับทางนายจ้างได้อันนี้ก็เกิดความยืดหยุ่นในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับ ประการสุดท้ายนะครับที่ท่าน อภิปรายว่าอยากเพิ่มคำว่า เพิ่มคำว่าของบุตรหลัง ใบรับรองแพทย์นะครับก็เรียน ให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ทราบว่า คำว่าใบรับรองแพทย์นะครับมันมีความหมายชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าต้องเป็นของบุตรด้วยนะครับเพราะว่าในทางปฏิบัติเนี่ยแพทย์ก็จะออกใบรับรองให้กับคนที่ บุตรนะครับที่มีภาวะเจ็บป่วยหรือภาวะพิการนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของคำชี้แจงนะครับ พระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับแล้วก็มาตรานี้ทางกระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานก็จะเขียนนะครับให้ชัดเจนว่า หนังสือหรือใบรับรองแพทย์เนี่ยก็คือ ของบุตรนั่นเองนะครับสอดคล้องกับเจตนารมณ์ที่ท่านอภิปรายแล้วก็สอดคล้องกับ เจตนารมณ์ของกฎหมายฉะนั้นร่าง ในมาตรานี้จึงมีความเหมาะสมแล้วนะครับขอบคุณครับ